โอเคแปะตรงไหนคะโอเค โอ้ ได้รูปหัวใจดูหนึ่งสวยไหม
เออมีหัวใจแล้วยิ้มหน่อยแล้ว
สวยไหมคะยิ้มหน่อยแล้ว ยิ้มหน่อย mini heart พี่พี่ดิ
ติดหน้าเลย ติดได้พ่อหน่อย
นี่ไม่กิน
ติดได้ปะ
มาติด
ไม่ได้ติดที่นิ้วเขา
ตัวเอง
ไอ้นี้
อุ้ย
อ่ะอันนี้นี่อันนี้อ่ะติดมากพ่ออ่ะ
อ๋อมีตรงไหล่ด้วยนะ
พ่อพ่ออ่ะ เออแกล้งพ่อนี่แหละสนุกสุดละ
ให้หรอกบ้านเราอ่ะมีแค่นี้แหละ
ติดตรงผมสิลูก
เออติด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 พ่อ
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
เอ้ยเชื่อดิเออ
Mister Dala,
โอ้ยเป็น ไง
you have to work.
เป็นไงเป็น
โอ้ย ลูกสาว
ผู้ชายไม่ให้ความร่วมมือ
ผู้ชายไม่เอาอะไรเลยตอนนี้
ติดคิ้วเลยได้หลุด
เดี๋ยวตีเลย
แก้แบบนี้
โอ้ลูกเหมือนเป็นอีสุกอีใส
เก่ง
ขอบคุณ
ไม่มีกลด้วยไม่เอาสิแล้วหนูดึงออกมาทำไมล่ะ
ระวังเขาแกะออก โอ้สนุกว่ะ
เอ
พอแล้วป้า
อ
Yeah.
พี่ธีพี่ธีมาดูนี่แล้วพี่ธี
Look at your bottom, bro.
ของพ่อเยอะใช่ไหม เฮ้ยติดตรงนี้เลยเหรอทำไมติดตรงนี้อ่ะ
น้องพี่ขอด้วยได้ไหมครับ
นะ
พี่ติดสูงๆได้ไหมอ่ะ
ให้เบบีด้วยได้ไหมคะ ไม่ใช่น้องพี่แปะให้เบบีด้วยได้ไหม
แปะให้น้องเลยหนึ่งอันดวงใหญ่
อันไหนก็ได้ที่น้องพี่ชอบ
ดูใหญ่
ๆติดตรงบิ๊บอ่ะ
ๆนี่
ติดตรงบิ๊บให้น้องตรงบิ๊บ ดู
อันนี้อันใหญ่อีกไหม
อันใหญ่ใช่เลยน้องพี่จะแปะตรงไหนครับ โอเคแปะตรงไหนคะโอเค
I like purple
โอ้ ได้รูปหัวใจดูหนึ่งสวยไหม
เออมีหัวใจแล้วยิ้มหน่อยแล้ว
สวยไหมคะยิ้มหน่อยแล้ว ยิ้มหน่อย mini heart พี่พี่ดิ mini heart พี่พี่น้องพี่ดิ
ว้าวโอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้ยอะไรลูก ติดได้พ่อเหรอ ติดได้พ่อเหรอ
ร่วงแล้ว
ติดให้พ่อดวงใหญ่ๆเลย
โอ้ ไม่เห็นติดเลย
ได้ไงได้ไง ไอ้บาหยิบมาเลย
มองเข้าไปเห็นอ้วนยืนเกาะท้องเลย
โอ้โอ้เลย
โอ้ โหเลย
หลุมค่ะ
ไอ้เขียวเพิ่งหายอันใหม่มาอีกแล้วเนี่ย
อ้าว
นี่พี่พี่ติดสติกเกอร์ให้
ติดตรงบิ๊บ
อ่ะพี่ธีพี่ธีพี่ธี
เออติดให้น้องแล้วติดให้น้องอีกติดอีกติดอีก อ๋อพี่รักมากเลยได้สติกเกอร์อะไรติดตรงเรียบๆสิครับลูกมันจะได้ไม่หลุด
อันใหญ่หรืออันเล็ก
อุ้ย ได้หมดเลยลูก
แล้วพี่เราพี่ไปติดคืออื่นอีก
ติดให้พ่อๆแต่ป้าปุ๊กด้วย
ติดให้พ่อไปแล้ว
จะได้หัวใจไหม
ติดหน้าเลย
จังเลยอุ้ยน้ำตายังไหลอยู่เลยลูก
อ่ะเดี๋ยวหน่อยสามดวงลูกมา
อันใหญ่
ไหนขอสีแดงหน่อยสีแดงมันเห็นชัด
ทำไมคะไม่พักขา
นี่นี่นี่ต้องติดอย่าง
แก่แล้ว
อืม
นี้
เอาของมนุษย์นะ
นี่พ่อพ่ออันใหญ่ขึ้นเลย
เอาติดให้ป้าปุ๊กบ้างดิ
ดู ดู ลูกสาวลูกสาวลูกสาวพยายามมาติด
พี่เราไม่แชร์ให้ทุกคนเลย
มาติดแก้มติดแก้มพ่อติดแก้มพ่อติดแก้มพ่อ
นี่นี่นี่
อ๋อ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 
เขาติดได้ปะ
ไม่ได้
ดีดีดี
โอ้ ลูกสาว
ให้เขาจับเลย
ติดได้พ่อหน่อย
นี่ไม่กินอะไร
ติดได้ป่ะ
ไม่ได้ติดที่นิ้วเขา
อ่ะนี่นี่นี่ทำงี้
นี่ไม่อยากกินอะไรมา
ได้ครับ
เจ๊กจิ๊กจิ๊ก
ป้าปุ๊กป้าปุ๊กแกะให้หน่อย
ได้ครับ
โอ้ยหนูอย่าบังกล้องแบบนี้สิลูก
เออติดได้พี่ฟ้า ติดได้อยู่นะ อ่ะพ่อติดให้พ่อติดให้เราพ่อติดให้เรา ติดให้เรา
ไม่ลืมอะไรไป
ลืมมันสิ you จะ hit me เหรอฮะ ฮะ you ลืมไปใช่ไหม you จะ hit me เหรอ
ไอวามาพ่อติดให้ไอวาด้วยพ่อติดให้ไอวาด้วยไอวา
ติดต้องติดนี้ให้เรียบ
อุ้ย
อัญญานี่อัญญาเอาติดพ่อ
โอ้ยมีตรงไหล่ด้วยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมานั่งถ่ายรูปรวมดีไหมลูก
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องพีน้องพี น้องพีมาตรงนี้เร็วมา have fun กันตรงนี้เร็ว
ติดให้พ่อพ่อเร็ว
เอออ่ะติดให้พ่อติดให้พ่อ
เอาแล้วหนูพับทั้งหมดอ่ะ
ติดนี่
ติดตรงไหนกันนะ เอ้าอยู่ที่นิ้ว
ติดได้ไหม โอ้โห
ติดอย่างนี้ต้องติดอย่างนี้
ติดไปติดมาเป็นลูกนิมิตเลย
ใช่ใช่ติดให้เป็นลูกนิมิต
มันไม่ยอมแบบมันติดแบบ
ไม่เพราะว่าเขาจับ
ไม่ไม่
มันก็พี่ไปหมด
เอ อติดอย่างนี้
มันติดหนวดมันจะไม่อยู่ละสิ
ติดติดติดอีก
ลูกเอ้ยติดจมูกพ่อ
ติดให้พ่ออีกเอาไหนเนี่ย
หน้าผากหน้าผาก
เอาอันใหญ่ๆด้วยเออ น้องพี่โอ้ยไอตัวผู้ชายนี่
เออแกล้งพ่อนี่แหละสนุก
ติดตรงผมสิลูก
ติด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 พ่อ
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
เชื่อดิเออ
มิสเตอร์ดารา
โอ้ยเป็นไง
You have to work.
เป็นไงเป็น
ลูกสาว
ผู้หญิงรุมล้อมกี่คนเธอดูด้วยกัน
อ๋อผู้หญิงเธอมีแฟนเยอะมากเลยค่ะ
อันนั้นมันเล็กไปหนูอ่ะ
เออติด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 
ติดคิ้ว
ติดตรงนี้หลับตาหลับตาติดตรงนี้
ว่ามันจะลืมตาไม่ได้ละสิ
ได้ป่ะลองดูดิ
พอแล้ว
เฮ้ยติดไว้ให้หมดปีหน้าก็เสียหมดแล้วเธอ
น่ารัก
อัญญา
อัญญา อืม
แล้วมาถ่ายรูปหมดดิ
อืม
เออน้องก็มีไอวาก็มี
ก็มีค่ะ
น่ารักจังเลย ติดจมูกน้องติดจมูกไหนไอวาหมามีแปะให้
ติดสไตล์ที่จมูกสิ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลุมแล้วเละแล้ว
โอ้ยน่ารักสาว
ผู้ชายไม่
ผู้ชายไม่เอาอะไรเลยตอนนี้
ผู้หญิงก็ได้
ติดผมไม่ติดผมน่ารักติดผมน่ารัก
ว่าไงลูกนิมิตของพ่อ
โอ้ยอะไรไม่รู้ติดหน้าเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ สวยค่ะสวย
เอ้ยอัญญาคือแบบไม่ไหวแล้ว
อะไรเนี่ย
เผาๆกับหน้าฉันก่อน
นี่นี่นี่อันนี้เอาให้เอาให้
โอ้ยเสเสเส
นี่นี่นี่
ข้างขวามีที่ว่างอยู่
ติดติดใครติดใครติดมามีไหม
ติดมามีไหมคะ ติดมามีไหมคะลูก
อัญญามาติดมามีเลย
ติดให้มามีหน่อย
มา
เอ้ยเก่ง
ติดแบบนี้หน่อยติดแบบนี้หน่อย
นี่อัญญาไอ้ว่าพี่ฟ้าอ่ะติดให้มามีหน่อยติดให้มามีหน่อย
เอาไปให้มามีนะอันนี้อันเนี้ย
ชอบเลย
ติดให้มามี
แกล้งหลาน
ติดหน้ามามีหน่อยติดแก้ม
ติดไหนติดติดให้มามีค่ะ
เฮ้ยติดเก่งแล้วเหรอ
โอ้ใส่อีกหน้าผากหลานยังเหลือ
อุ้ย
หน้าผากหลานยังเหลือใส่เข้าไปใส่หน้าผากหลาน
ไม่รู้จะแกะออกแล้วเนี่ย
ดูบ้างหรือยัง
นาดาวด้วยเหรอติดให้มามีหน่อย
ติดให้มามีติดตรงนี้ติดตรงนี้
โอ้โหดูดูที่ที่มันติด
โอ้ย
ตรงนี้ไม่สวยมามี
โอ้ยเหมือนไฟเนาะ
เออ
What do I get? A hard crack?
นี่นี่อ่ะติดมา
ติดคิ้วเลย ได้หลุด เดี๋ยวตีเลย
โหลูกเหมือนเป็นอีสุกอีใส
เก่ง
ขอบคุณ
มีคนด้วยไม่เอาสิแล้วหนูดึงออกมาทำไมล่ะ
ระวังเขาแกะ
โอ้สนุกว่ะ
เออ
พี่ธีพี่ธีมาดูนี่แล้วพี่ธี
Look at your father, bro.
ของพ่อเยอะใช่ไหม
เดี๋ยวไปถ่ายรูปหมู่กันนะถ่ายรูป
ถ่ายรูปหมู่หน่อย
โอ้ยไอ้ว่าเต็มหน้าเลย
อ้าวน้องพีมาแล้วน้องพีมาแปะหน้าหน่อยน้องพีมาแปะหน้าหน่อย
ไปน้องพีออกไปไม่ต้องมาเล่นไม่ต้องมาเล่นเออไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องมาเล่นนะไม่ต้องมาเล่นนะไม่ต้องมาเล่นนะเขาเล่นกันสนุกอยู่มันไปไปไม่มา
มันไม่สนใจ
โอ้ไอ้เรา
ติดกันเองสองสาวติดกันเองแล้วมันจะบีมดูดิเขาคุยกัน
เอามาไม่มาไม่มา
คือเขาเขา
กอด
กอดกอดกันอันไหนกอดกันสิคะ
สนุกมากเลยตรงเนี้ยอย่าไม่ต้องไม่ต้อง
อัญญาอัญญากอดพี่หน่อยสิ
ไปมา
อืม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 อัญญา
นี่นี่อัญญานี่ลูกสติ๊กเกอร์ลูกอัญญาคะนี่เอาไปติดให้ป้าปุ๊กก็ได้ปะอ๋อเขารู้จักป้าปุ๊กด้วยนะผิดด้านเลย
โอ้ยเขาป่าไม่ได้เลยอุ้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 ยออกไหม
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ออกไม่ออกไม่ออก
โอ้ยอันมันเริ่มเลยลูกโอ้มีสองอันด้วยเนี่ย
ใช่มีเอาดวงเล็กม่วงกับดวงเล็กดวงใหญ่
ตรงนี้ฮะ
อ่าน้องพีหน่อยแปะน้องพีหน่อย
ฟันมากเลย
โอ้โห
ดูพ่อพ่อสิพ่อพ่อหล่อนะ
เอาไปถ่ายรูปกันดีกว่า
นอน
แปะเลยแปะแปะแบบนี้แปะถูกทาง
Oh, now we went.
ดูไอว่าสิ
พี่ธีดูพ่อสิ พี่ธีแปะไหม แปะไหมลูก พี่ธีแปะกับพ่อไหม
ไม่อยากครับ เพราะว่าบิ๊กบอยเราไม่แปะอยู่เลย
เอานี่ไหมแปะแปะตรงแก้มไหม
ไม่ครับ